โอเคครับ
ต้องเจออีกรอบ
เดี๋ยวป๋าตามคนมาช่วยแค่นั้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อย่าไปไหนละกัน
ต้องแหวกเท่านั้นแหละอย่าให้กล้วยต้องแหวก อันยองเอียง
โอ้โหเกาหลีแท้เลยเนี่ย
ผิว
ไปคุยกับเขาโดนปรับเอา
อย่ามา
หมอโรงพยาบาลฟ้องหมอหมอหมอ
อย่า
เข้าอยู่
หมอหมอหมอ
คนนี้ผิดเงินหนู
หมอ เขาชกเด็ก เขาชกเด็กไปโรงพยาบาลเลย เขาชกเด็กไปโรงพยาบาล
แล้ว เดี๋ยวนะเฮียหนูอยากได้ยินคนเขาพูดภาษา
มาโรงพยาบาล
ใครเป็นไรวะ
ใช่ไหมฮะ
ฮัลโหลโอปป้า โอปป้า
หมอผมลงครับ
นิ่งดีนะคะ
หมอครับผมลงครับจับไว้นะคุณเดินเด็ก
จำอะไร ไม่ทำอะไรเลยแค่ช่วย
ไม่ต้อง
ไม่เพื่อนหนูเจ็บหนูต้อง
เก็บที่เขาเลยครับคุณหมอเขาโดนกระทืบผมมาเก็บเลยที่บัวผันอ่ะ
ไม่ เก็บที่เฮียเลยค่ะ
เก็บเลยครับหมอเก็บที่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเก็บที่เขากระทืบผมมาแค่นั้นผมบอกแค่นั้นแหละ
เก็บที่พี่เฉินนะคะ
คุณหมอเสร็จแล้วค่ะ
หมอเขากระทืบผมมาหมอเก็บตังค์ที่เขาเลย
ขอบคุณนะคะ คุณหมอ ขอบคุณมากค่ะพี่เฉินที่ใจ
ครึ่งชั่วโมง
ขอบคุณนะคะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง20 นาที
กลวย
ไม่มีใครจ่ายค่าหมอ
กลวย
โอเคจ้ะ
กลุ่มผู้หญิงใส่เสื้อคอเต่าสีดำพวกนี้แหละ เขาลุมกระทืบป่าไปกลวย
1-1กับพุดดิ้งก็ได้มะ
โอ้โหป๋าผมไม่สงสารดิ
เอ้ยโอเคผู้หญิงดีแล้วหลังจากนี้มึงต้องทำเดี๋ยวจะหาคนสี่คนมาให้พอๆเขา ดูดิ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 เนี่ยดูดิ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 เขาปืนมาจ่อผมอ่ะ
เดี๋ยวพออย่าป๋าเราเอาปืนป๋าเอาไปดิ
ได้
เรื่องเนี้ย
คุกเข่า คุกเข่า
ชอบป๋า
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ทำไมพูดกันรุนแรงจังนะ
อยากกินหมู
ก็ลุงหลงนะชอบทำอะไรแบบเอาผิดคนเนี้ยกูได้ผิดแล้ว
เหรอ
สักหน่อยไหมตีสักรอบไหมเดินมาเลยดีกว่างี้
55เอาเปล่า
เอาค่ะ
ได้รอแป๊บ55ไปรอแป๊บนึง
ประมาณเท่าไหร่พัน
แพ้แพ้ดมจักรแล้นะแพ้ดมจักรแล้ แพ้ดมจักรแล้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแม่ปล่อยสิ่งไอ้นี่มาแล้วรอแป๊บนึง รอเย็นรอบ
ไม่ครับผม
มาหาพี่ที่นี่โรงพยาบาลเลสายด่วนเลยมีเรื่องแล้ว
ได้ครับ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 เดี๋ยวรีบไปเลยครับ
ไม่ได้มากระจอกไหมเอา
แต่ละคน
มาเจาะ
แต่ละคนดีทั้งนั้น แต่ละคนดีทั้งนั้น
ตามมาให้หน่อยดิตอนนี้
เนี่ยเราห้าคนเราก็โคตรโก้แล้ว
ฮัลโหลเซ็งมาหาป๋าด่วนเลย ระวังเลยไฟ
ใช่ไหม
ระวังเลยไฟด่วนเลยมีเรื่อง
ใกล้ถึงแล้ว
มีเรื่อง
ได้
เหม็น
แค่นั้นนะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้แค่นั้น
เหม็นเหม็น
โอเค
ไม่รู้ว่าถ้าฝั่งกวยชนะก็ขอดมจักรแล้นะ
เอาว่าเอา ถ้าฝั่งพี่ชนะ ขอให้กลวยดมจักรแล้ได้เปล่าคนละที ได้เปล่า
แล้วถ้าฝั่งหนูชนะ
ให้เลียจักรแล้กลวย
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาว่าเอา
นี่
นี่เป็นไงเอาดิ
กวยแล้ว
เอาหน้าซุกเลยเอาหน้าซุกเลย
ถ้าฝั่งหนูชนะกวยต้องคืนเงินพวกหนูก่อนนะ10,000ที่ติดไว้
ถูก
อ๋อ
เพราะว่ารอบที่
เรื่องเงิน
แล้วกลวย
เรื่องเงินมันไม่มีปัญหาครับ มันไม่มีปัญหา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่ติดตู้เย็น
เป็นยังไง มาแล้วเด็กใหม่คนหนึ่งแล้ว เยลโล่ โอ้โหเฮียมาแม่งมาใหญ่ซะด้วย
เอาน้องไส้กรอกมาด้วยเหรอ
อย่าให้ต้องแหวก
ไม่เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อซับเวย์
ลูกพีชเหรอ
เยลโล่ นี่มาแล้วมาแล้วเด็กใหม่คนหนึ่งแล้วไอ้เซ็งมานี่เลยเฮียมีเรื่องมานี่มานี่
นานไปถึงว่าดู
เป็นไง
สับปะเลอ
เป็นไงไอ้เซ็งใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนิ่งไว้ก่อน
เขาเรียกว่าจัดงานศึกษาใน
อะไรนะคะจริง
เป็นไง
โอ้ลูกพีชอยู่ไหนอะ
นี่เป็นไง
มึง
รอซะด้วย
มึงมาโรงพยาบาลทะเลทรายด่วน
ที่รวมพวกมึงสาม
กูมีปัญหาว่ะ
ว่า
ให้กูก่อนได้
เอ้ยใจเย็นบิลลี่ใจเย็นบิลลี่ไม่เอาบิลลี่ใจเย็นพี่ขอ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ไม่มึงรีบมานะมาคนเดียวนะ
ได้เยลโล่
พี่เชนแก๊กหน้าหน่อยแก๊กหน้าหน่อย
พี่มีเรื่องพี่มีเรื่องคนนี้โอเคยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยชิดชิดพี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วพี่ยิ้มแล้ว
ไอ้กูดูวิชากูสมากโตสมากเตเตกูลอย
ทำข่าวเลยครับทำข่าวเลยครับดาราตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับทำข่าวด่วนเลย
เอาตัวใคร
จริง
เฮ้ยอย่าเอาอย่าเอาข่าวครับอย่าเอาขอร้องจริงขอร้องจริง
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
คือผมมีเรื่องกับเนี่ยครับผู้หญิงเนี่ยครับห้าคนนี้แล้วคือเขาเนี่ยมาปล้นผม
ครับ
เขาเอาปืนปลอมมาปล้นผม
โอ้โหปล้นดารา
แต่ด้วยความใช่ครับเอาปืนปลอมมาปล้นผมครับ
คุณฉาวแน่เอาง่าย
ใช่แล้วคือผมก็ตกใจถูกไหมผมก็กลัวผมก็เอาผมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ดีเขา
เลยควักมอให้
ใช่ผมก็เลยควัก
แต่คุณลองเอาปืนข้างล่างชี้หน้าพวกหนูนะคะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ตามคนมาหมดเนี่ยลุมกระทืบผมครับผมกับไอ้หลงสองคนโดนกระทืบเละครับ
อะไรเอ่ย
แย่นะครับ ถ้าบังคับฟ้องนี่แย่เลยนะครับผมบอก
สรุปเอาไง5-5ถ้าแพ้ขอให้กลวยดมจักรแล้คนละที
เฮียหนูมีหกอะดีหนูมีหก
ได้เปล่า
มีหกคนอ่ะ
หนูมีหกคนอะดี
หกเหรอได้ไม่ติด
ใช่หนูอยากให้เพื่อนหนูเล่นด้วยอะ
เฮ้ยบังมาดิ
อย่าเลย
อย่าเลยนะ
บังผมก็ไม่ชอบลงมือ
เอ้ยบังมาดิอยู่ข้างกู
บางต้องสองคนนั้นน่ะ
มือเปล่า
ชอบลงมือตู้จับผ้าไว้ตู้จับผ้าไว้ให้
มือเปล่าแบบแมนๆเล่นกันเลย
ได้
เคเปล่า
ขอพูดได้ก่อนว่า เราเป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้กันทำร้ายร่างกายกันไม่โกรธนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสัตว์
พี่ไม่เอาหน้า
บางไม่เอาหน้าบางจะลงมือเลยเหรอ
ไอ้กล้วยแต่งตัวอะไรมึงเนี่ย
บาง
เกาหลีไง
บางผมขอบาง
เอ้ย
บางพอแล้ว
พี่บัง
พอแล้ว
นิ้วในกางเกงมันชี้ใหญ่แล้วน่ะพอเก็บเลย
ไม่แต่
ยังไงเอากลัวแล้วกลัว
ไม่ถามก่อนว่าจะไม่เอาโทรศัพท์กันใช่ไหมคะ
เอาผมไม่เอาโทรศัพท์คุณเอาพี่ผมไม่เอา
เอ้ยไม่เอาไปรีบขอไปรีบขอไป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 ขอ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเด็กฝั่งกูของขึ้นแล้วเด็กฝั่งกูของขึ้นแล้ว ยังไง66ไหมสรุปยังไง
ได้แต่
ไหนแล้วพวกคุณอยู่ไหนอ่ะไหนพวกคุณได้อยู่ไหน
นี่ไงหก
ไปพวกเรามาเลย ดูฝั่งกูแต่ละคนมีใครเต็มเต็มที่ไหน
จะพาไปหมดจะพาไปหมด
เฮ้ยนอนโรงพยาบาลเต็มยังนอนโรงพยาบาลไอ้โน่นอนโรงพยาบาลยัง
เอาแล้วเอาใหญ่เอาใหญ่
เฮ้ยผมนอนโรงพยาบาล
ไอ้สิงห์นอนโรงพยาบาลยังเอาไปนอนโรงพยาบาลก่อนนอนโรงพยาบาลก่อนไปนอนโรงพยาบาลก่อน
ครับ
เปิดจบนะเจอบัตรเครื่องไฟไปหนึ่ง ปั๊บ
ไลออดไลออดพี่บังไลออดพี่บังไลออดหน่อยไลออดไอ้เรื่องไลออดดิ
ปั๊บ
ไอ้ พี่บังไลออดดิพี่บังไลออด พี่บังไลออดไลออดเลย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 ไลออด
ปั๊บ
ไอ้เหี้ยโคตรนัวโคตรนัว
บางหนีบางหนีบางหนีบาง
ต่อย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  เอาไลออดเลยไลออดเลยน้อง
มานี่มาหาคอย
เอาดิไอ้ยาดิเอาดิ
เวงเวงเวงคนนี้เวงกูเวงไอ้บ้าเวง
พี่หลงโดนหนักมากพี่หลงโดนหนักมาก
คือไอ้เยลโล่สาวยับยังไง ยังไงแลกมาคนละหมัดแลกมาคนละหมัดแลกมาคนละหมัด มาโดนสาวมาโดนสาวนี้
ไอ้เยลโล่มีหนี
ไอ้เยลโล่จะได้หมดจัดเอง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ทำหนูด้วยทำหนูด้วยอย่าว่าแต่เพื่อนหนูเลยทำหนูด้วยหนูเนี่ยหนูด้วยมาดิมาหนูด้วยมาดิ มาดิหนูด้วยเฮ้ยเอาดิเพื่อน นี่ไงเพื่อนหนูเพื่อนหนูเหรอเพื่อนหนูเหรอเพื่อนหนูเหรอมาดิเพื่อนหนูเหรอมาดิเพื่อนหนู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 เปิดนี่ไงจบนะแค่นั้นแค่นั้น ไม่สดแต่ไม่สนเฮ้ยสวยพวกเรา ของจริงเหมือนอเวนเจอร์พวกเราบอกให้ที่รวมตัวได้อะ จบนะ ไม่จบ นัดตบกับเมียกลวยได้แค่นั้นแหละ เป็นไงบอกแล้วเป็นไง หมอ เดี๋ยวคนแพ้ใจ หมอรอรักษาเลยครับเดี๋ยวมีคนแพ้ใจ รักษาเลยครับหมอรักษาเลยครับเท่าไหร่หมอจดไว้เลย ไอ้เหี้ย เหี้ยซองยัง กวย ส่งอย่างกวย
เป็นไงน้อง
ยังแน่โคตรออปป้าเลยสัตว์ผมแม่งลากมากับจมูกไอ้นายเหี้ย เหี้ยจริง
ของเรายังไม่เล่นกระจองกำลังเวททำไมคนนามสกุลเดียวกับไอ้ลาน้ำเยอะจังวะ
นำแล้วนะครับนำแล้วครับ1นะ1-0แล้วนะ1-0แล้วนะจบนะ1-0แล้วนะแค่นั้นนะ1-0แล้วนะบอกก่อน
เอากี่ศูนย์ดีกว่าเอากี่รอบ
เอาก็ยังไงอะครับใครแตะ3ก่อนไหมหรือไง
ได้ดีได้ดี
ก็ถ้าแพ้ก็เตรียมมาเปิดรักไอ้เปิดรักแร้ให้กลวยเลียแค่นั้นอะ ก็ไม่เป็นไรก็แค่ให้กลวยเลี้ยงช็อกโกแลตแค่นั้นอะไม่เป็นไรอยู่แล้ว แค่นั้น
กลวยเขาขออะไรนะ
แล้วบอกด้วยว่าลิ้นกลวยสาบสัตว์ด้วยบอกก่อนเลย
กับพื้นนะบอก
เคยโดนบ้าว่านหางจระเข้อะมันโดนว่านหางจระเข้ป่ารักแร้
กับพื้นนะกลวยบอกก่อนแล้วกับ
ไม่เน้นเสียวเน้นแสบ
เฮ้ยแต่น้อยก็มีสรรพคุณดีอยู่บ้างเว้ย
นะกันไฟไหม้
ใช่น้ำลายไอ้กลวยบอกเลยนะโดนเข้าไปอ่ะไอ้พองๆอ่ะพองหนักกว่าเดิมอีกเน่ามึงด้วยเผลอ
เป็นหนอง
หนองไหลออกเลยกูบอกให้
ติดเชื้อด้วยล่าสุด
ไม่แต่ว่าอย่างเงี้ยแหละหายากไอ้กลวยอย่างเงี้ยแหละป๋าชอบ
ยกซดป๋าคำเดียว
เป็นไงล่ะ แต่ราคาซะด้วย
ไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอเฮีย
อะไรครับพุดเดิ้ลไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
กลับหลังไม่ทันเลย
ก็เพลงมันขึ้นนะครับเพลงมันขึ้นแพ้อย่าร้องแพ้อย่าร้องน้อง
ไม่
แพ้อย่าร้องน้อง
บอกว่าไม่ตั้งตัวเลยเหรอ
เจอคนเป็นมวยก็แบบนี้แหละน้อง เคยดูอเวนเจอร์ป่ะรวมตัวกันแบบอเวนเจอร์เคยเจอป่ะ
เรียกดมก่อนเลยได้เปล่า
เอาพุดเดิ้ลก่อนเลยเปล่าพุดเดิ้ลมาให้ดมก่อนเลยหรือเปล่าพุดเดิ้ลมาให้ดมก่อนเลยได้เปล่ายังไง
ไม่ให้ดม ไปนอนเตียง
ขอลิ้นแต่ก็ได้ได้ไหมยังไงโดนก่อนแล้วเนี่ยให้กลวยลิ้นแต่ก่อนเลยได้เปล่า ชิมก่อนให้กลวยชิมก่อนได้เปล่า ให้กลวยชิมก่อนได้เปล่านิดนึงได้ไหมลิ้นแต่นิดเดียว
ได้เปล่า
ได้ไหม
ชิมของใครอ่ะ
ของพุดเดิ้ลนะของพุดเดิ้ลก่อนเลยเอาของพุดเดิ้ลก่อนเลย
พุดเดิ้ลก่อนเลย
พุดเดิ้ลก่อนเลยพุดเดิ้ลก่อนเลยว่าไง
อยากชิมใช่ปะ
อยากชิมอุ้ยอุ้ยกลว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 ย
โอ้โหเสียเลยอ่ะ
โอ้เสียดายนิดเดียวเอง
ลืมโกนด้วยนะ
ใครอ้าปากว่าเฮียแปรงฟันบ้างนะ
ผู้หญิงปากเป็นเหรอ
กินอะไรวะ
ผู้หญิงปากเป็นเหรอ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันอยู่เดินเข้ามากินปุ๊บตีลมตีเข้าหน้าเลยเมื่อกี้หมอไปแล้วดิ หมอไปแล้วหน่อย ไม่ไหววะ
ไม่ไหวแล้ว
ชัดเลยอ่ะ
หมอครับนอนฮะหมอนอนฮะ
มาเลย
ขอปืนได้ขอปืนนี้ขอปืนหนึ่งขอปืนหนึ่งนี่
ขอปืนเดียว
ปืนหนึ่ง
ฟิน
เลขอะไรอ่ะ
กินโคตรดีแล้วกินโคตรดีเลยเหรอกินโคตรดีเลยเหรอโอ้ยกินโคตรดีเลยเหรอ เป็นไง
ร้องเปล่า
ไม่เอาไม่เอาผู้หญิงสกปรกป่ะสกปรกป่ะถามก่อน
สกปรกใน rare item จริง
โอ้โห สรุปเขาสกปรกเหรอสรุปพุดเดิ้ลนี่สกปรกเหรอ มีกลิ่นเหรอ
สาบนิดๆสาบนิดๆสาบนิดๆกินนิดๆมีกลิ่นนิด
โอ้โห
หนูอยาก
โคตรหยาบเลยโคตรหยาบเลยหมอพอแล้วเอาผมลงพอหมอ อย่าปั๊มเยอะหมอเฮ้ยเฮ้ย
ชักว่าบอกว่านะ
โทษครับ
โห
ไปเราห้องนอนกลับมา
ฝากลิ้นเลยป๋า
โอ้โหแรงมาก
ผมฝากลิ้นเลย
โอ้โหไม่ได้หน้าตา
เป็นหนังไก่
หน้าตาดีไม่คิดว่าสกปรกนะ หน้าตาดีไม่คิดว่าสกปรก
ป๋า
เอ้ยแล้วนี่ไปไหนไปทำอะไรมา นั่นนี่
ครับ
ไอ้ตู้มันเตะกูตู้
ไม่เกี่ยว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 
เออสวยสวยสวย
เอาเลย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 
เอาเลย
เลย
อะไรอยู่นี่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 
ไม่หยุดสาวแบบลง
อยู่นี่
เปิดคนอื่นบ้าง
สาวสาว
อยู่นี่บอกแล้วอยู่นี่
สาว
อยู่นี่บอกแล้วอยู่นี่
เอาดิผัก
อยู่นี่
มาดิ
อยู่นี่
โยกโยกกำลุนี่โดนลุม
ช้าได้พาเล่มงาม
โดนลุม
ช้าได้พาเล่มงาม
อยู่นี่ไหมดาราซาโดนสาวจังหวะนี้ดาวสาวสาวสาวดาวสาวกับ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 ดาวสาวเก๋าสาว
ดิ้งมาจากพุดดิ้งพุดเดิ้ลอะไรอ่ะ
หูซ้ายหูขวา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 สวยสวยสวย
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเดิ้ลพุดเดิ้ล
สาวกับสาวกับสาวกับเบิ้ลเอาดิ
เดิ้ล
สวยสวยสวย
เอาดิ
พุดเดิ้ลเนี่ยพุดเดิ้ลไปหนึ่งแค่นั้นอะจบ
ไอ้ยา
ใหญ่พี่บังต้องลงมือ
มาช่วยแล้วโอ้โห
ไอ้บ้าครับ
เฮ้ยโบตันช่วยกูดิ
ไอโลเอาไอโลสาวสาวเอาดิไอโลโดน
ไม่มีทรงเลยต่อยไม่มีทรงเลยอ่ะ
ตายยังวะ
โอ้โหเลียเบิ้ลกูเลียเบิ้ลรอบนี้ใคร
กูเรียนมางานเนี้ย
ป๋าจริงโอ้โหมัดมาเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยแต่คนนี้พุดเดิ้ลสรุปสกปรกนะพุดเดิ้ลสรุปรู้แล้วพุดเดิ้ลคนนี้สกปรกโอเค
ติดหนังไก่ป๋า
เฮ้ยนี่คนนี้ชื่ออะไรแล้วชื่ออะไรครับเราชื่ออะไร
ไม่บอกหรอก
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเร็วๆก่อนก่อนจะโดนเลียแล้วต้องเราก็ได้นี่ก่อนเร็วๆชื่ออะไร
เรารับคำท้านะครับ
เอาชื่ออะไรเรารับคำท้าแล้วว่ะเร็วๆยังไงเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเหลือตาท้ายนะตาท้ายที่จบมานะรู้ผลแล้วนะ
ได้ค่ะ
อ่ะยังไงเอาชูให้ขอไปเลียทีนี้ให้กลัวไปเลียทีนี้
ขอเสียสละ
ชื่ออะไร
ไม่ต้องโดน
ไม่ได้ไม่เอาเราสกปรกรู้แล้วคนนี้สกปรกพุดเดิ้ลสกปรกไปเลยผ่านเลยจะได้คิดหน้าตาดีไม่คิดจะสกปรกเด้อนี่
ฝากลิ้น
หน้าตาดีใครคิดว่าสกปรกเอาคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ย
นั่นนะคนนี้คนนี้จะก่อนอก
ชื่ออะไรเออกลัวเรื่องเลยกลัวเอาคนไหนคนไหนก่อนคนไหนเอาคนไหน
เอาหัวชมพูก่อนเอาหัวชมพูก่อน
หัวชมพูชื่ออะไรเราชื่ออะไร เราชื่ออะไรอย่าหนีคุณอย่าหนีสิตามกติกาดิคุณจะหนีสิ
อยากต่อยอีกรอบ
ชื่ออะไรก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์นี่อันนี้รอบสองก่อนคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อใจ
ชูมือขึ้นครับ
ชื่ออะไรนะ
ชูมือขึ้นครับ
ใจเริง
ใจเริงโอเค
มา
มาก่อนเลยมาก่อนมาให้ใจล่าก่อนเลยมาให้ใจล่าก่อนเลยหาทางใจล่าก่อนเลย เฮ้ย
ชื่อคนเหี้ยเลย
เฮ้ยนอนระวังก่อน ไอ้บังไม่นอนเลยเหรอ
นิดเดียวเอง
เย็ดโดโคตรเอาเลยว่ะเฮียบัง
หมอบรรทม
ลุงเฉินสรุปแล้วลุงเฉินต้องเป็นแฟนเพื่อนหนูอาทิตย์นึงนะ
อะไรครับหนูแพ้นะนี่หนูแพ้นะคะ
ก็ลุงหลงสลบไอ้ลุงเฉินสลบ
อะไรครับ
ถ้าลุงเฉินสลบลุงเฉินต้องเป็นแฟนเพื่อนหนู
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
นี่หนูแพ้นะคะ
ลุงหลงได้ยินใช่ไหม
อะไรหลงได้ยินอะไรยังไม่ได้พูดเลย
อะไร
ว่าที่ลุงเฉินถ้าลุงเฉินสลบลุงเฉินต้องเป็นแฟนตัวมา
หมอนอนด้วยครับ
ไม่แต่นี่ไม่ได้แพ้ไง
เออถูก
หมายถึงลุงเฉินสลบลุงเฉินสลบ
ไม่ต้องงืดไม่ต้องงืด
ไม่ลุงเฉินเข้ามามากกว่านั้น
ยังไงยังไงขอไม่ผัดว่ะ
แม่เมา
งั้นกูไม่ชกแล้วกูเป็นคนสุดท้ายกูดูแล้วกันเอาเลยกูขอเป็นคนดูถ้ากูสลบไปกูไม่ได้ดูแน่เลยขอเป็นคนดู
เองมาไม่ทันอาจารย์โชว์พาว
อะไรครับพวกมึงชกอะไรขอดูขอดู
เยลโล่มาเลย
เยลโล่เอาเลยคนแรกเดินนำผมไปเลยเยลโล่เด่นๆเลยยืนเด่นๆให้ดูเออโอ้โหแม่งสง่าว่ะมึงเป็นคนที่ยืนกลางแสงให้ดูสง่ามาก
ก็ว่าอะไรทำไมมันแกล้งผมตลอดเวลา
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เดี๋ยวกูสวดคาถาให้
โอ้โห
โอ้โหดูดิไม่มีทรงเลยอ่ะ
โอ้โห
เละ
โอ้โหโอ้โห
เละ
ไม่มีทรงเลยอ่ะ
ขอสวน
เละ
โอ้โหเฮียดีนะที่กูเป็นคนแรกดีนะที่กูเป็นคนแรกวายแน่กูดูแล้วสัตว์ชกไม่ได้สวนเลยเฮียดีนะกูไม่เป็นคนแรก
อะไรเสียทรงหมด
ไอ้ความฝันมึงน่าจะพังแล้วดูดิไม่มีทรงเลยอ่ะดูดิต่อยไม่มีทรงเลยอ่ะ
ใครต่อกูคนสุดท้ายนะกูขอคนสุดท้ายนะเอาเลย
เก่งแกนี้เขาต่อยเก่ง
กูขอคนดูแล้วกัน
มาว่ะ
กูขอคนดูแล้วกัน
ไอ้เหี้ยไม่น่าชมเลยไม่น่าชมเลย
มาลายต่อยไม่เป็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิมาดิเอาดิมาดิเอาดิเอาดิใครต่อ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 
ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยโชว์ไปฉายแสงดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสับสับ
กูว่า2-1กูว่า2-1
ตู้โนกระเด็นตู้
หมอ
เออนั่นแหละดิ
เฮ้ยมาเข้ามา
เฮ้ยหลบเขาหน่อย
โด
เชีย
ไม่มีทรงเลย
พี่ใครไปยืนตรงเราวะพี่ใครไปยืนตรงเรา
เอาไปผัดเลยสเละเลย
บอกให้ไฟเย็นนะว่าฝุ่นต่อยมาโอ้โดน
เขาเก่งตัวตัวเดียวฝั่งเขาว่าเขาเล่นทีมไฟไม่เป็นนี่หว่านี่ไงเนี่ยล้อเล่นกับกลวยเหรออย่าล้อเล่นกับกลวยอย่าเล่นกับกลวยอย่าล้อเล่นกับกลวยบอกแล้วอย่าล้อเล่นกับกลวย
ไปหาถึงที่ว่ะวิ่งไปหาถึงที่
ไม่น่าพูดให้แม่งเลยไอ้หลงมึงเอาไปเยอะเลยเว้ยไอ้บังเอาไปเยอะเลยนะเว้ยถ้าถึงกู
บอกเลยว่าไฟเนี่ยพี่หลง
กูแพ้แน่ถ้าถึงกูแพ้แน่กูบอกให้
ต้องงัดวิชามาใช้
เฮ้ยโอ้โหหลบด้วย
หลบด้วย
ยามจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเทพสัตว์ไอ้เหี้ยเขาเก่งตัวตัวนี่หว่าพวกแก๊งเนี้ย
ฝึกเดินหลบ
ไอ้เหี้ยตอนเล่นทีมไฟทำไมเขาดูกระโหลกอยู่วะ
กูก็แกล้งบ้าเข้าไปเปิดวงนี่เวลาตัดเลือดอ่ะ
อย่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาโกงอีกอะไรเราแพ้ได้อีกรอบหนึ่งดีเหี้ยเป็นเหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้บอยจะแพ้พี่ก็ให้คนขับรถไปคนนึงดิ
เราชนะสองรอบแล้วเราชนะสองรอบแล้วเพื่อน
ไปเลย
จริงไหม
ไอ้สิงฝากด้วยเว้ย
มาตะปู
มาตะปูตาไรดอก โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วมาตะปู
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเขาเก่งตัวตัวจังวะ
ของเสื่อมหมด
ทำไมตอนเล่น66เขาดูมั่วๆนะ ทำไมพอตัวตัวโหดจัง
ด้วยอ่ะ
หลบด้วย
เออก็ใช่ไงกูถึงบอกว่าพอทำไมพอเป็นในนี่แบบว่าพอเป็นตัวตัวแล้วเก่งเก่ง
เขาอยู่เทรนนิ่งกันทั้งวัน
อ๋อเขาซ้อมตัวตัวมาใช่ไหมเขาซ้อมตัวตัวมาใช่ไหม
ใช่ใช่เขา
สองไม่ผัด
เทรนนิ่ง
สองไม่ผัดมา
โอ้โหเหี้ย
ลงว่าผมขึ้นไว้มึงเลยดิ
ไปไรดอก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 
ไอ้บางมือหรือกู
เดี๋ยวกูเองเพื่อน
เฮ้ยกูฝากพวกมึงด้วยนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงเอาไปเยอะเลยเว้ย
เหลือโคตรเยอะ
เฮ้ยกูฝากพวกมึงเอาไปเยอะเอาไปเยอะเลยโอ้โหหลบด้วย
ลบ
เฮ้ยเฮ้ยเรามากันเท่านี้แล้วเว้ยเพื่อนกูเชื่อเอ้ยนี่ดูบัตรตะปู800ดอกมันโอ้โหหลบแล้วโดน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 800ดอก800ดอก800ดอกหัวปูดไม่เหี้ยหัวปูด
เก็บสองแน่เลยอ่ะ
โอ้โห
ก็สอง
ครึมอ่ะ
โอ้โห
ครึมมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหสองคนเลย
3 ต่อ 5
เฮ้ยยังมึงใจเย็นดูเพื่อนกูมึงดูเพื่อนกูมึงดูเพื่อนกู นี่กูบังเทนเออ
นี่แล้ว
ไอ้บังเฟี้ยวสัตว์
จับ
เออนี่กูบังเทนนี่กูบังเทนมาดิ ปั๊บนี่จะบอกแล้วเจอกูแน่นอนว่าบันเทิงกูบอกแล้ว บันเทิงปะล่ะบันเทิงปะล่ะ
ดิ
บันเทิงปะล่ะแบบเนี้ยฮือ
เอาดิไม่ได้ผ่ากระจับนม
พี่บางเบามือหน่อยเบามือหน่อยเบามือหน่อย
หมอแยกไว้ก่อน
ไม่
ไม่
เร่งมือหน่อยพี่บางเร่งมือหน่อยพี่บาง
โอ้โหบัง
ไม่เบาแล้วไม่เบาแล้วไม่เบาแล้ว
เออมาดิบังมาดิบังมาดิบังบัง
ต้องแตกก็ต้องต่อแล้ว
บับ บับบับ บับโอ้ยเชี่ยบังของจริงไว้สัตว์
เมื่อกี้คนเป็นควายมองพี่ด้วย เอาคากิฟาดหรือวะ
ไอ้หลงเอาไปเยอะเลยเว้ย รู้ว่า
แก๊ง